สวัสดีครับนัดบอกต่อครับผมอีกไม่นานแล้วนะครับก็จะได้ใช้บริการรถไฟฟ้าเส้นใหม่ล่าสุดนั่นก็คือสายสีชมพูนั่นเองนะครับซึ่งกำลังจะเปิดบริการใกล้ๆในอนาคตนี้แล้วนะครับซึ่งจะเปิดใช้บริการเป็นช่วงแรกนั่นก็คือตั้งแต่มีนบุรีถึงสถานีหลักสี่ถ้ามีอะไรอัปเดตหรือเปลี่ยนแปลงนะครับเดี๋ยวนัดบอกต่อจะมาอัปเดตให้ฟังนะครับสำหรับสถานีหลักสี่นะครับของสายสีชมพูก็สามารถเชื่อมต่อกับสถานีหลักสี่สายสีแดงชานเมืองได้นั่นเองนะครับสำหรับสถานี 2 สถานีนี้นะครับก็จะมีทางสกายวอล์กเดินเชื่อมต่อหากันนะครับซึ่งสะดวกมากๆเลยนะในปัจจุบันนี้นะครับสายสีชมพูนะครับก็ทำการเดินรถเสมือนจริงนั่นก็คือซ้อมเดินรถนั่นเองนะครับแต่จะเปิดให้บริการในวันไหนเดือนไหนนะครับเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้อีกทีนึง
สำหรับ ด้านหน้า
ของเรานี้นะครับก็คือสถานีหลักสี่ของสายสีแดงนั่นเองนะครับช่วงบางซื่อไปรังสิตนั่นเองนะครับอย่าลืมกดติดตามให้แอดและแชร์ให้แอดเพื่ออัปเดตคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ